สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่โลกเปลี่ยนสีครับ สัปดาห์ที่ผ่านมามีแต่ข่าวคราวร้อนๆมากมายกันทั่วหน้า ตื่นขึ้นมาต้องถามไทยเรื่องเศรษฐกิจการบ้านการเมืองในประเทศต่างประเทศสงครามยูเครน สงครามตะวันออกกลาง เรื่องของกาซาแล้วก็มาถึงเรื่องล่าสุดในการเมืองอเมริกันก็โอ้โหมีการลอบสังหารคนสนิทของทรัมป์เป็นพันธมิตรทรัมป์ในยุคของการเมืองแตกแยกต่างๆนานาบ้านเราเราหันซ้ายหันขวาเราก็ต้องถามตัวเองว่ารัฐบาลใหม่ที่มานั้นจะให้ความมั่นใจกับประชาชนมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับฉะนั้นต้องชวนคุณวิกรมมาช่วยกันวิเคราะห์สร้าง Dream Team ให้กับประเทศชาติเสียทีสวัสดีครับอาจารย์วิกรมครับต้องเรียกด็อกเตอร์วิกรมแล้ววันนี้อืมอืม
สวัสดีครับ
อืม
อาจารย์หยุ่น
ที่นายกอนุทินเชิญชวนคุณเอกนิติ คุณสุภจี คุณอรรถพลเนี่ยสามคนนี้อย่างน้อยสุดที่เราเห็นจากเอกชนนะอะไรไม่รู้จะมีเพิ่มหรือไม่ยังไงนะ
อือฮึอือฮึ
เอ่อก็มีคนบอกเอออย่างน้อยที่สุดเนี่ยรัฐบาลชุดนี้ก็เชื่อในเอกชนนะชวนคนที่ต้องถือว่าประวัติการทำงานเป็นที่รู้จักอย่างดีพอสมควรเนี่ยเออน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมาอย่างนี้ถือว่าเป็น Dream เริ่มเริ่มฝันได้ไหมอ่าคุณวิกรม
ผมเห็นโง่เฮงแต่ละคนแต่ละคนที่มีมาแล้วนี่โอ้โหผมเห็นมันอย่างนี้ก็คับแก้วนะ
พอไหวไหมพอไหวนะ
เออคับแก้วคับแก้ว
อื
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยแล้วนายกหนูนี่นะ
ม อืม
ในสี่เดือนเนี่ยแกเอาดีมทีมของแกเนี่ยมานำนำไอ้ทีมที่เป็นว่าทีมการเมืองน่ะเราอย่ามาอย่ามามาทะเลาะเบาะแว้งอย่ามาดูถูกกัน
อื ม อืม อืม
เฮ้ยเราต้อง team up เป็น dream team
เออ
ทั้งคนที่มาจากการเมืองคนที่มาจากมืออาชีพ
เออ
คนที่เป็นข้าราชการ
อืม
วันนี้เอามาเฮ้ยไม่ได้
อืม
เราต้องทำเพื่อประเทศของเราที่เราโตมาสิบปีไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์
อืม
ชาวบ้านเขา <laughs> ต่อไปเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นอย่างนี้ไปเนี่ยคนไทยจะต้องอพยพไปทำงานที่เวียดนามนะคุณวิชัย
เออ เออเว้ย
น่าน่ากลัวไหมฉะนั้นถ้าเกิดดีมทีมก็คือสามกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เป็นมืออาชีพพวกเนี้ยเอามาให้เต็มที่ในกระทรวงที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจกระทรวงที่เศรษฐกิจเนี่ยอันนี้นะเศรษฐกิจกับการศึกษาสองอันเนี่ยเราเอาพวกมืออาชีพมาทำ
อืม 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 อืมอืม
ส่วนที่อื่นนะนะไม่เป็นไรยกให้กับพวกทำไมนักการเมือง
อืม อืม
เอาแค่นี้ก่อน
ทีมเศรษฐกิจนี่มีกระทรวงอะไรบ้างที่ควรจะเป็น
และ
คนมีประสบการณ์คนนอก หรือเทคโนแครตที่เขาอยู่ในวงการนี้มา กระทรวงอะไรบ้าง list สิอืม
หนึ่งกระทรวงอุตสาหกรรม ประเทศนี้ถ้าไม่มีอุตสาหกรรมเป็นตัวหลัก วันนี้เราใช้คนแรงงานประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เศษ
อืม
เรามี จี ดี พี ของอุตสาหกรรมเนี่ยประมาณเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืมอืม
แต่เราใช้คนเนี่ยประมาณเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในภาคเกษตร แต่ปรากฏว่ามี จี ดี พี แค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม
อืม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 
อันนี้เราต้องเอาเอาเอาตรงนี้หลักอันที่หนึ่ง
อืม
กระทรวงที่สองที่จะไปนั่นก็คือด้านเทคโนโลยี
อืม
ด้านเทคโนโลยีตอนนี้โลกเนี่ยเขาขับเคลื่อนด้วย
อืม
โอ้ยคุณวิชัยก็ยังมีใช้แรงงานฟรีอยู่เนี่ยเรื่อง เอ ไอ มาทำรายการเนี่ย
อื
อ่ะใช่ป่ะนี่วันนี้นอกจากคุณสุวิชัยแล้วมีใครมาใช้แรงงาน เอ ไอ มั่งเนี่ย
อืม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 
เห็นไหมวันนี้คุณสุวิชัยรู้สึกไหมว่าตัวเองนี่ประหยัดต้นทุนไปเยอะเลยนะ แล้วได้ข้อมูลทำไมที่ลึกที่กว้าง เอ ไอ ทั้งนั้นเลยเห็นไหมกระทรวงเทคโนโลยีเนี่ยเราต้องมาปรับปรุงเรื่องสายการผลิตของเราเนี่ยเข้าไปสู่นวัตกรรมใหม่ ฉะนั้นกระทรวงเนี่ยนะเอ่อ ไอ ที เอ่ออีกอันหนึ่งกระทรวงทางด้านศึกษาเราเนี่ยที่จะขับเคลื่อนทุกอย่างที่จะเป็นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ของประเทศไทยเนี่ยถ้าคุณภาพของคนของเราเนี่ยมันสู้จีนไม่ได้สู้เวียดนามไม่ได้สู้สิงคโปร์ก็ไม่ได้อย่างเงี้ยเราเราเราจะไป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 สร้างไอ้ไอ้ไอ้ประเทศเราได้ยังไงกระทรวงศึกษาตามมาอีกกระทรวงหนึ่งกระทรวงเรียกว่าพาณิชย์กระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็มาช่วยนะในเรื่องของสิ่งที่เป็นของแบบไทยๆอ่ะกระทรวงพาณิชย์เนี่ยจะต้องไปช่วยตรงนั้นแต่ไอ้บริษัทที่จะมาลงทุนในนี้เนี่ยเขาขายของเขาเองเขาไม่ต้องอาศัยเราไปช่วยเขาขายเพราะเขาขายเก่งกว่าเราเขามีตลาดอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
เห็นไหม
ใช่
เอาเฉพาะสี่กระทรวงเนี่ยคุณวิชัย
อืม
จี ดี พี ของเรามันจะเด้งไหมคุณวิชัยคิดว่า
อืม
จี ดี พี เด้งไหมเราเดี๋ยวนี้ Dream Team ใช่ไหมล่ะเอามาดูแต่ละคนแต่ละคนนี่โง่เฮงเป็นไงคุณวิชัย
เออคุณวิกรมรู้จักนี่แหมเอาเอาเอาคุณเอกนิติเป็นไง
อืมแกเคยมามาพูดในรายการที่บ้านผมแต่ผมก็ไม่ได้สนิทกับแกแต่เวลาไปคุยกับแกปุ๊บ
อืม
เออนี่แกคุณเอกนิตินี่แกมีของไง
มีของเหรอ
เออมีของคุณวิชัยนี่ถ้าเกิดเอ้าคุณวิชัยสัมภาษณ์คนมาตั้งโอ้โหจนกระทั่งมือไม่มีขนแล้วนะเนี่ยวันนี้วันนี้คุณวิชัยผมถามจริงว่าเจอใครแล้วคุณวิชัยไอ้ยา ต้องเอามาทำไมคารวะ
อืม
อย่างเงี้ยคุณวิชัยต้องดูใช่ไหมว่าต้องมี นะวิสัยทัศน์ต้องมีเนื้อหา
อืม
ต้องมีอะไรที่ดีใช่หรือเปล่า
เออแกเป็นคนรุ่นใหม่พอสมควรผมเคยสัมภาษณ์แกตอนเป็นอธิบดีกรมสรรพากรแล้วก็ แล้วแกก็ชวนไปที่ออฟฟิศเลยนะ
อ่าอ่า
แล้วแกก็มีใช้
โอ้
เนี่ยเทคโนโลยีใหม่ใช้แอปเอฟต่างๆให้คนเสียภาษีง่ายขึ้น
เออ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 
แล้วก็สามารถจะจะเสียภาษีออนไลน์ได้ต่างๆแล้ว
อ่าฮะ
ผมก็คิดว่าเออแกทันสมัยแล้วแกก็มีเครือข่ายคนรุ่นใหม่ข้างนอกนะเอกชน
อ่า
ซึ่งผมคิดว่าตรงเนี้ยสำคัญ
ใช่
เพราะว่าแกก็จะเข้าใจความเปลี่ยนแปลงข้างนอก และแกก็มีประสบการณ์ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการไปปรับโครงสร้างการทำงานของทบวงกรมทั้งหลายแหล่ในกระทรวงต่างๆเอ่อผมผมคิดว่าเอ่อแกมาเนี่ยถูกคน
อือฮึ อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะเออ เออ ฉะนั้น คนที่เขา มีความสามารถเยอะไป
อืมอืม
ประเทศไทยไม่ใช่แค่เหมือนใบพุทรานะ
อืม
มี เรายังยิ่งใหญ่เรามีคนเก่งๆเยอะแต่คนไม่มีเส้นไง
อืมอืม อืมอืม
คนที่เขาไม่ได้มีโอกาสเข้ามา ผมว่านะจะเอาทั้งรัฐบาลและสิบรัฐบาล
อืม อืม
นะด้วยเอาคนเก่งๆเนี่ยผมว่ามีหมดแหละ
คนไทยเก่งเยอะคนไทยเนี่ยเก่งเยอะแต่ว่าไม่มีใครอยากมาทำงานให้นักการเมืองที่โกง
มีหมด
เข้าใจไหม <laughs> เข้าใจไหม ว่า
เฮ้ย
อือฮะ
<laughs> ทำไมนะเชิญเชิญเชิญ
ถ้าคนคนไทยเก่งในเอกชนนักวิชาการเยอะแยะเลยนะ
เออ
ที่ไม่แพ้ผมบอกผมพูดเสมอตัวต่อตัวนะ
เออ
เอกชนไทยนักบริหารไทยนักวิชาการไทยสู้กับสิงคโปร์มาเลเซียตัวต่อตัวเนี่ยเราไม่แพ้ แต่ถ้าเป็นทีมเนี่ยเราจะแพ้ และเพราะว่า คนเก่งของเราอยู่ในเอกชนและไม่อยากมายุ่งกับการเมือง นักการเมืองไปชวนเขาก็ไม่มา
อืม
อ่าสมมติว่าคุณเป็นเอ่ออย่างคุณทักษิณตอนนั้นไปชวนคนเหล่านี้นะที่
เออ
อธิที่ชวนนะเขาต้องถามก่อนว่าแล้วผมไปเนี่ยผมมีอิสระทำงานแค่ไหน
อืมอืมอืม
ใช่ไหม แล้วผมต้องฟังคุณทักษิณสั่งอย่างเดียวหรือเปล่าแล้วถ้าผมมีคิดไม่ตรงกับคุณทักษิณจะทำยังไงดี
อืม
นะ
เออเออ
คุณก็เห็นคุณทักษิณชวนกันมาทำงานที่เอ่อเป็นอิสระหรือว่ามีความคิดเห็นที่เป็นตัวเองไม่มีคุณเศรษฐาเนี่ยมาเป็นแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยเนี่ย แกหลายครั้งตอนนี้เป็นนายกแกก็เกือบทะเลาะกับคุณทักษิณนะถ้าที่ผมรู้นะ <laughs> คือ คือคุณทักษิณคาดว่าทุกคนเนี่ยจะต้องฟังแกหมดใช่ไหมที่คุณเศรษฐานี่แกก็ไม่ใช่ขี้ไก่นี่แกก็มีประสบการณ์ชีวิตแกนี่ใช่ไหม
เออ
ฉะนั้นหลายเรื่องเนี่ยแกก็เห็นไม่ตรงกันทีนี้เห็นไม่ตรงกันปั๊บเนี่ยยุ่งละเพราะว่าคุณทักษิณแกไม่ใช่คนใจเย็น
อืม
บอกเฮ้ยหรือไม่ฟังอัวหรือจะอยู่ได้ยังไงใช่ไหมทีนี้แกถึงต้องเอาลูกสาวมา
อืมอืม
ลูกสาวเนี่ยก็ไม่ใช่ฟังพ่อทุกก็ไม่ใช่ฟังพ่อทุกเรื่องนะผมได้ข่าวนะ
เออ
ลูกสาวก็ดื้อเหมือนกันนะบางเรื่องแต่ว่า ท้ายที่สุดเนี่ยบรรยากาศพรรคการเมืองถ้าเป็นอย่างนี้นะว่าลื้อมาลื้อต้องฟังอัวอย่างเดียวเพราะว่า ลื้อเนี่ยได้ตำแหน่งรัฐมนตรีเพราะอัว แล้วลื้อก็จะไปโม้คุยกับใครได้ทั้งนั้นแต่ว่าลื้อต้องฟังอัวแต่กรณีของคุณ เอกนิติผมเชื่อนะว่าคุณอนุทินเวลาไปขอเข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าคุณทำงานเต็มที่นะผม ผมเคารพความสามารถคุณ นะหรือคุณสุปจีเนี่ยคุณอนุทินรู้นี่สองคนเนี่ยไม่เข้าไปการเมืองเนี่ยสบายชีวิต ไปอีกไกล ดังนั้น การที่เรามีคนเก่งแต่ระบบการเมืองเรามันไม่พัฒนานะมันไม่สามารถมาช่วยชาติได้ ผมมาถามคุณวิกรมอ่ะถ้าคุณอนุทินติดต่อมา เอ่อว่าขอมาเป็นรองนายกหัวหน้าทีมเศรษฐกิจหน่อยคุณวิกรมต้องถามอะไรก่อนล่ะ ใช่ไหมว่าแล้วให้ผมไปทำ ทำเต็มที่ได้หรือเปล่าล่ะ ไปเนี่ยผมไอเดียผมใช้ใช้คุณเอาไปใช้จริงก็เปล่าล่ะไม่ใช่คุณมาสั่งสั่งสั่งแล้วก็อ้างชื่อผมอย่างเดียวไม่ได้นะ แต่นั้นทั้งนั้นคนเก่งเยอะ เมืองไทยเยอะ ตัวต่อตัวเนี่ยผมไม่ กลัวสิงคโปร์ไม่กลัวมาเลเซีย แต่ถ้าการเมืองไทยไม่สะอาด และไม่เปิดกว้าง คนเหล่านี้ก็จะอยู่ข้างนอกดีกว่า
อืม อืม ก็เรามาคุยกันเป็นจ็อบจ็อบ
อืม
ตั้งโจทย์เลยบอกว่าเนี่ย เอาละ ไอ้ดีมทีมเนี่ยหรือไปทำไอ้ตรงนี้ให้หน่อย
อืม
ใช่ไหม
อืม
เรื่องของ เอฟ ดี ไอ
อืม
เรื่องของการเม็ดเงินการลงทุน
อืม
ไอ้นี่ถ้าเกิดดีมทีมเนี่ยมีเป้า แล้วมีนโยบายว่าเอ้ยหรือทำนะหรืออย่าให้มันมีมลพิษมลมลภาวะ
อืม
มันก็กลายเป็น all win
อืมอืม
ใช่ไหมเราก็ประสบความสำเร็จในการพัฒนาเศรษฐกิจและไม่สร้างมลพิษมลภาวะเหมือนที่ปากน้ำหรือที่อ้อมน้อยคุณวิชัยเคยไปที่นั่นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ยเห็นไหม น้ำในคลองเนี่ยดำเหมือนหมึกอินดีอิงเลย
อืม
ทำไมเพราะอะไรเอ่ยก็เพราะว่าเราเนี่ยไม่ทำในสิ่งที่ทำไมมันเอ่อเรียกว่า healthy
อืมอืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าจะมาทำจริงๆเนี่ยเอาละไม่เป็นไรผมว่าเราก็จะไปพูดในสิ่งที่มันแก้ไม่ได้เนี่ยมันจะพูดอีกร้อยปีก็ไม่มีประโยชน์
เออ
เราพูดในสิ่งที่มันแก้ได้อย่างเมื่อกี้ผมว่าเนี่ยแหละ
อืม
เอามาเลยนะเอาคนที่มีความสามารถเรียกว่ามืออาชีพ
อืม
นะกับมือเอ่อทางด้านมือการเมืองแล้วก็ข้าราชการอันเนี้ยเรามาตัดเค้กกัน
อืม
เค้กเมื่อกี้ที่ผมว่าเนี่ยมีอยู่แค่สี่ก้อนเอง
เออ
ใช่ไหมคุณวิชัยถามว่าเอาแล้วกระทรวงไหนล่ะเอาก็กระทรวงที่เกี่ยวกับเมื่อกี้สี่กระทรวง
อืม อืม
แล้วไอ้กระทรวงพวกนี้จะเป็นนักการเมืองจะเป็นมืออาชีพจะเป็นข้าราชการ
อืม
เอ้ย
อืม
เรามาคิดแล้วเวลาคิดเนี่ยคุณวิชัยอย่าไปคิดเอง
อืม
ก๊อปเขา วันนี้ดูสิที่ก๊อปเขา
เฮ้ย ที่ก๊อปอย่างเดียวไม่ได้ก๊อปอย่างเดียวไม่ได้ต้องเอามาปรับให้มันตรงกับไทยแหมก๊อป
นี่แหละเดี๋ยวมัน automatic
เดียว เอ
automatic คุณวิชัย
อ เอ้ยคุณก็เราก๊อปอะไรต่ออะไรเยอะนะมาถึงนะของไทยเนี่ยแบบไทยสไตล์นะเจ๊งทุกเรื่อง
<laughs> เอางี้เราไปดูสิไอ้ญี่ปุ่นที่ทำงานอยู่ในเมืองไทยอ่ะ
อืม
ในนิคมผมมีเจ็ดร้อยกว่าโรงอ่ะ
อืม
เจ็ดร้อยห้าสิบโรงดูสิคนไทยเขาไปทำงานกับเขาอ่ะ
อืม อืม
หนึ่ง โอ้โห
อืม
มีประสบการณ์มีคุณภาพอะไรดีเอ้า
อืม อืม
อันนี้เราทำไมเอาเขามา มามามาทำให้กับเราแล้วเราก็ร่วมงานกับเขา
อืม อืม
ถูกต้องไหมอันนี้ง่ายแต่ถ้าให้เราเนี่ยไปเอางี้กว่า
อืม
กระทรวงศึกษาของเราเนี่ยให้เขามาเป็นร้อยปีแล้วเห็นไหม
อืมอืม
อันดับมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยอยู่อันดับที่เท่าไหร่อ่ะ
เออ
วันนี้ ทางลีกวนยูเนี่ยเขาไม่ทำเอง
อืมอืม
เขาจบจากเคมบริดจ์รวมกับอาซอด้วยเขาก็เอาเคมบริดจ์เนี่ยเอามาทำไมมาแต่งงานกัน
อืมอืมอืม
ใช่ป่ะแต่งงานกันแล้วก็มาสร้างสิงคโปร์ตั้งแต่เมื่อ
อืม
สี่ห้าสิบ
อืม
ปีที่แล้วจนกระทั่งวันนี้ทำไม
อืม
มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์น่าจะเข้าไปอยู่เป็น top สิบของโลกแล้ว
เออ
เอาแล้วถ้าสิงคโปร์เขาคิดเองอ่ะเขาทำเองเป็นยังไง
อืม อืม
เอาแล้วทำไมเราไม่ไม่เอาก๊อปแบบสิงคโปร์เขามาแบบเอ้ยวัวไปชอบมหาวิทยาลัยไหนวัวอะไรมาก็ทำแบบนั้นแต่แต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราต้องมาดูว่ามันเหมาะสมกับ
เออ ใช่
วัฒนธรรมกับสังคมไหมแต่เป้าหมายก็คือเป็นอย่างนั้น
ใช่ ใช่ อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้นะดีมทีมของเราก็คือทำไม
อืม
เนี่ยก็มุ่งไปทางด้านเรื่องเศรษฐกิจใช่ไหม
อืมอืม
แล้วความมั่นคงความปลอดภัยไอ้นั่นก็เป็นเรื่องของข้าราชการเป็นเรื่องของนักการเมืองทั่วไป
อืม อืม
วันนี้นะไอ้พวกเทาๆทั้งหลายแหล่เนี่ย
อืม อืม
ต้องเคลียร์ออกให้หมด
อืม
แล้วถามว่ามันเป็นเทาขึ้นมาได้เพราะใคร
อืม
ก็เพราะคนของเรา
อืม
ใช่เปล่าคุณวิชัยคิดว่าไหม
ใช่
เออแล้วทำไมเขาไม่ไปเทาที่อื่นนะ
ใช่ <laughs> ทำไมไม่ไปเทาที่อื่นใช่ใช่
ลองไปเทาที่สิงคโปร์ดูแล้วก็
อืมอืมอืม
บอกว่าว่าจะจ่ายเงินหรือเท่านั้นเท่านี้อะไรต่ออะไรน่ะ
อืมอืม
โดนสองกระทงเลยนะ
อืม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 
ทำไมสิ่งที่คนอื่นเขาไม่มีไม่เป็นทำไมมาอยู่เมืองไทยมันเป็นกันหมดเลยอ่ะ
เออ
นะเรื่องคอร์รัปชัน
เออ
เรื่องจีนเทาเรื่องยาม้าเรื่องไอ้มอเตอร์ไซค์ที่ขี่กันเสียงดังปาดปาดปอดปอด
อืม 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 อืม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 
ใช่ไหม ทำไมที่อื่นเขาไม่มีนะ
อืม อืมอืมอืม
แล้วคนไทยเนี่ยไปอยู่ที่อื่นนะโอ้เป็นเด็กดีนะดีดีพอกลับมาเมืองไทยปั๊บแกะแปลงกาย
เพราะว่าเขากลับมาเมืองไทยรู้ว่าไม่มีใครเอาจริงไงอืม
อย่างนั้นเนี่ยไปดูคนไทยไปอยู่ญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
เห็นไหมไม่เห็นแผงฤทธิ์แบบที่มาอยู่ในนี้เลยแล้วผมเห็นโรงงานญี่ปุ่นนะที่ใช้คนไทยอยู่ตั้งเยอะแยะเนี่ย
อืม อืม
เออเขาเป็นระเบียบระเบียบทำไมทำไมเป็นงั้นเอ้าแล้วเวลาเป็นทำงานให้กับโรงงานไทยหรือพี่ไทยไปคุมอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ได้โอ้ไอ้นี่แม่ผมไม่ถนัดผมมีปัญหาสารพัดข้ออ้าง
อืมอืม
ฉะนั้นวันนี้ Dream Team เรา ถ้าเกิดว่าใช้แบบที่ว่านี้
อืม
เราก็ต้องมาช่วยกันสนับสนุนนะคุณวิชัยนะแล้วอย่าไปกันแนะกันแหนอะไรเขาอีกสี่เดือนค่อยมาว่ากัน วันนี้ปล่อยให้เขาทำงานอย่างเต็มที่ เราก็มีข้อแนะนำเช่นอ่าควรจะทำอะไร ควรจะระวังอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าอันเนี้ยเป็นหน้าที่ของพวกเรา
อืม
คนที่เขาจะทำงานเขาต้องการกำลังใจ เขาต้องการความสะดวกใช่ไหมคุณวิชัยว่าไหม
อืมใช่
ฉะนั้น
ใช่
เราก็โลกเปลี่ยนสีนี่ เราทำหน้าที่เป็น consult
consult consult
เออที่ปรึกษา แล้วก็สนับสนุนเออแล้วก็ไปดูซิว่านี่นายกหนูเนี่ย แกจะเล่นต่อไหม ถ้าเล่นต่อเนี่ย แกก็จะเป็น ราชสีห์
อืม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 
ใช่เปล่า ถ้านายกหนูนี่บอกเอ้าโอเค ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
แล้วก็เอ่อต้องไม่สร้างมลพิษมลภาวะนะ
อืมอืมอืม
อ่าแล้วก็ประเทศไทยต้องเป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุด
อืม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 
นะอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยคุณยายแค่สองเรื่องนี้ พอถ้ามันขึ้นมาปั๊บอย่างอื่นมันจะตามเป็นแผงเลย
ใช่
ใช่ไหม
อืม
เออ อย่างนี้ผมว่ามันไม่ได้เรื่องยากที่เราจะมาฝันตามแบบที่เขาทำกัน มีมีความสำเร็จมาอยู่หลายประเทศแล้ว อยู่อย่างกับยกตัวอย่างอย่างกับเอ่อประเทศที่มีซิกแซกมากที่สุด มากกว่าประเทศไทยเป็นสิบสิบเท่าก็คือจีน
อืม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 
เอาแล้วทำไม <laughs> จีนเขาจัดการ slow สักเกี้ยงเลยใช่ไหมโดยเฉพาะพวกคอร์รัปชันอ่ะ
ใช่
โอ้โหคอร์รัปชันนี่จีนเขาผมว่าน่าจะมีสามสี่ล้านคนแล้วนะที่ประเทศจีนเนี่ยที่เข้าคุกอ่ะ
อืมอืม
ก็เพราะว่าทำไม เพราะว่าเขาจับจริง เขาทำจริง
อืมอืม
ถ้าประเทศไทยเราทำอย่างนี้ มีอะไรที่เราทำไม่ได้
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิเออก็เอาแบบอย่างจีนกับสิงคโปร์
เออ
เวียดนามก็ปราบคอร์รัปชันจริงนะ
เวียดนาม เออเออใช่เอาใกล้ๆบ้านเรา อย่างวันนั้นที่เราคุยกันบอกว่านายกเวียดนามเวลาประชุมเนี่ยเขาไม่รับมือถือเลย
อืมอืม
เขาตั้งใจจดแล้วก็เวลาประชุมเสร็จเนี่ยเขาแสดงความคิดเห็น
อืมอืม
เออ ต่างกับ
อืม
เอ่อ
อืม
พวกผู้นำไทยไหม
อืม
ยุ่งมาก ยุ่งเหลือเกินเวลาประชุมนี่ยุ่งมาก
อืม
ฉะนั้นจิตใจก็ไม่ค่อยได้เอ่อตั้งใจที่จะไปแก้ไปทำ
อืม
แล้ววันทั้งวันนี้ไม่รู้ทำอะไรก็ไม่รู้นะที่ไทยเราเนี่ย
เออ
โอ้
ทำ
ยุ่งยุ่งจริงๆโอ้ยไม่ไหวเลยตอนนี้ต้องไปพักร้อน
อืม
โอ้ไม่ได้ผมนี่โอ้โหทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงไปดูนายกเวียดนามไปดูนายกจีนเขานี่
อืม
เห็นไหมเขาทำงานคุณวิชัยลองดูสิอุโมงค์ใหญ่ๆไม่มีใครในโลกนี้ที่ทำได้เท่ากับจีนสะพานสูงสูง
อืม
ใหญ่ขนาดนั้นเห็นไหม ทำไมจีนเขาทำได้
เออ
ทำไมคนไทยทำไม่ได้นี่ไอ้ไอ้ไอ้ที่อะไรรถไฟความเร็วสูงจากเวียงจันทร์มาถึงกรุงเทพเนี่ย โอ้ยถ้าเป็นจีนไปก็เสร็จไปตั้งนานรถตอนนี้วิ่งคุณวิชัยไปทำรายการกับผมบนรถไฟได้แล้วเนี่ย
เออใช่ไหมนิ่งเลยนะ
โอ้ ใช่ไหมฉะนั้นผมว่าเราวันนี้ทุกคนนะมาช่วยกันสนับสนุนเถอะ นะสนับสนุนทุกนะนักการเมืองที่เขาเนี่ยตอนนี้กำลังเข้าไปทำ นะเราอย่าไปกระแนะกระแหนอย่าไปว่าเขาอะไรต่ออะไรให้เขามีกำลังใจ ต้องไหมฮะ
ถูกต้องถูกต้องนี่คือ แนวทางที่คุณวิกรมเสนอ ว่าเอายังไง ช่วยกันสร้าง Dream Team เศรษฐกิจว่ายังไงเพราะว่านี่คือช่วงสำคัญ สั้นสี่เดือนหกเดือนแปดเดือนแต่เป็นช่วงที่สามารถจะพิสูจน์ได้ว่ามีวิสัยทัศน์แล้วก็ลงไปถึงในขั้นตอนรายละเอียด แต่ว่า เช่นว่าคนละครึ่งนี่ก็อาจจะดีนะแต่มันเฉพาะระยะสั้นเท่านั้นเองใช่ไหมคุณวิกรมไอ้กระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างอ่าไหนลองเอาสั้นๆหน่อย
ผมว่าวันนี้นะ เราต้องให้โอกาส โอกาสที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยควรจะต้องสร้าง ขึ้นมาว่าโอ้ตอนนี้มีใครเขาอยากจะค้าอยากจะซื้ออยากจะทำอะไรกระทรวงพาณิชย์ต้องเป็น center
อืม
เกี่ยวกับโลกใบนี้ว่าเขามีความต้องการอะไร
อืม
อันนี้มันหน้าหน้าที่กระทรวงไหม พาณิชย์
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดกระทรวงพาณิชย์เรา สามารถมาบอกได้บนจอ โอ้ว่าวันนี้นะในโลกนี้เขาต้องการอะไร เขาขาดอะไร
อืม
เขาเหลืออะไร
อืม
เอาแค่อย่างนี้ไปก่อนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปเห็น อันที่สอง แนะนำ ผู้ที่จะมาเป็น partner
อืม
คู่ค้า นักลงทุน ทุกอย่างเนี่ยเปิดใครเขาอยากจะมาเมืองไทยเขาอยากจะทำอะไรเงี้ยเออ ขึ้นจอที่กระทรวงพาณิชย์
อืม
อันที่สาม อะไรที่คนเขาทำแล้วประสบความล้มเหลว
อืม
แล้วสร้างมลพิษมลภาวะให้
อืม
อันนี้เราก็ต้องให้คนเขารู้เรื่อง
อืมอืมอืม
ใช่ไหม สามสี่ข้อเนี่ยคุณวิชัยคิดว่าถ้าเกิดว่า คนไทยที่ทำธุรกิจทั้งหมดเนี่ยเขารู้เรื่อง
อืม
อันนี้คุณวิชัยคิดว่าเป็นประโยชน์ไหมในระยะสั้น
อืม ใช่ แน่นอน
แล้วพวกนี้ก็ไม่ต้องมีลงทุนอะไรนี่ ใช่ไหมรัฐบาลต้องขึ้นในจอทีวีว่าเอาข้อมูลนี้ของกระทรวงพาณิชย์ที่เว็บไซต์อันนี้นะเอ่ออะไรอะไร
อืม อืม อืม
แล้วมี call center
อืม อืมอืม
ทำยังไงให้คนไทยรู้จักโลกทั้งโลก
อืมอืม
ทำยังไงให้คนไทยรู้ว่าอะไรมันคือสิ่งที่
อืม
สามารถจะพัฒนา สำหรับประเทศไทยได้ดี โดยที่เรามีพื้นฐานอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
ผมว่าแค่นี้
อืม
คนไทยก็จะมีไอเดียก็จะรู้ว่าเอ้ยฉันจะเดินยังไงฉันจะไม่ควรทำอะไรโดยเฉพาะเมื่อกี้ที่บอกข้อสุดท้ายคือว่าโอ้ อันนี้นี่คนเขาประสบความล้มเหลว
ใช่
คนเขามีปัญหา
ใช่
คนเขาสร้างมลพิษมลภาวะอันนี้ก็ต้องบอกให้คนที่เขาจะไปทำได้ระวังตัวไม่ไปทำพวกนี้แล้วถามว่าไอ้พวกนี้ทำได้ยากไหมไม่ยาก
อืม อืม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 
เอาเอ ไอ นั่นแหละที่คุณสุริชัยใช้อยู่เนี่ย
เออ
ทั้งทั้งปัญญาทั้งประดิษฐ์แล้วทั้งอาจารย์อะไรของคุณสุทธิชัยนะ
อืมอืม เออ
ใช่ไหม
ครับ
วันนี้
อืม
คุณสุทธิชัยน่าจะเป็นที่ปรึกษากระทรวงพาณิชย์นะเรื่องใช้ เอ ไอ
ไม่หรอกแม่เขามีผู้เชี่ยวชาญเก่งอยู่แล้วไม่ต้องห่วงทั้งคุณสุปจีเอกนิติทั้งหลายเนี่ยเขามี เอ่อคนที่จะช่วยเขาได้เราเพียงแต่ว่าเปิดโอกาสให้เขาทำในสิ่งที่เขาควรจะทำ
อืมอืม
ในระยะเวลาอันสั้นแล้วถ้าพิสูจน์ได้ว่าคนข้างนอกคนเก่งมีโอกาสเนี่ย
เออ
รัฐบาลใหม่นะหลังเลือกตั้งต้องรู้แล้วนะเฮ้ย
เออ เออ ไม่ใช่
คุณจะเอาเฉพาะนักการเมืองมานั่ง
เออ
กระทรวงทบวงกรมแจกเค้กแจกเก้าอี้แจกที่นั่งกันหมดสมัยแล้วเขาไม่เอากันแล้ว
เออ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 ใช่ใช่
คนที่เก่งเนี่ยเขาจะมาทำงานให้คุณเขายอมเสียสละรายได้เขายอมเสียสละ
เออเออ
เอ่อเสรีภาพในการทำอะไรนะต่างๆ
เออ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 
แต่ นักการเมืองต้องสร้าง บรรยากาศของการทำงานอย่างที่คุณวิกรมบอกฉะนั้นคุณวิกรมต้องไปเป็นที่ปรึกษาของเสี่ยหนูเพื่อที่จะไป
ใช่
ปูทางสู่การสร้างให้เกิดหลายสิ่งหลายอย่างที่ควรจะทำตั้งแต่นี้
เออ ไม่ต้องเป็นที่ปรึกษาหรอก
เป็นต้น อืม
รายการของเรานี่แหละใช่ไหมเออ consult consult
คน
เอาเดี๋ยวเราทำคลิปสั้นๆเนี่ยส่งไปให้นายกหนูเขา ส่งไปให้แต่ละมืออาชีพปั๊บ เป็นไอเดียให้เขาโอ้ยเราเนี่ยบอกไอเดียไปแล้วเขามีอะไรเขาอาจจะถามเรา
อืม อืม อืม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 
ผมว่าอันนี้เป็นหน้าที่คุณวิชัย
อืมอืม
เราอย่าไปมองว่าเอออันนี้เราเอออันนู้นไอ้นี่ผมว่าเนี่ยเป็นหน้าที่ของเราเป็นประเทศเราเป็นสังคมเรา
อืมอืม
เราต้องทำให้เขาด้วยการใช้ประสบการณ์วิสัยทัศน์ของเรานะแล้วอย่าไปคิดอย่างอื่นอย่าไปคิดอะไรอย่างอื่นเรื่องหมวกเรื่องผลประโยชน์เรื่องของอะไรอะไรอย่าไปเอา
อืม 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 อืมไม่ ไม่ได้
ถูกต้องไหม
อย่าไปเอา ถูกต้องครับมาต้องขอบคุณมากคุณวิกรมวันนี้ได้แนวคิดช่วยกันสร้าง ดรีมทีมเศรษฐกิจ ให้กับประเทศชาติขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี